กว่าจะสึกพระรูปหนึ่งได้นี่เล่นเอาเจ้าหน้าที่เหนื่อยเลยนะคะเพราะว่าพระท่านอยู่ในอาการมึนเมาคราวนี้พอถึงบทที่จะต้องท่องบทลาสิกขาท่องไม่ได้ค่ะจำอะไรไม่ได้เลยเพราะอยู่ในอาการเมาสุดท้ายต้องพึ่งเจ้าหน้าที่เป็นคนนำสวดแทนค่ะ
ปัญจคามิ
ปัญจคามิ
ทิหีติ
ขิหิติ
มังทะเลถะ
มังทะเลทะ
ท่านทั้งหลาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้โหเข็นกันสุดใจค่ะคือกว่าจะท่องบทลาสิกขาได้เพราะจำไม่ได้ค่ะเมาไม่รู้เรื่องเลยค่ะการเมาสุราเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะหลังจากที่นายศรายุธ สีละอองปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงพร้อมกับผู้นำท้องถิ่นเข้าไปตรวจสอบพระลูกวัดที่วัดบ้านก้านเหลืองอยู่ที่ตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษหลังจากได้รับแจ้งนะคะว่ามีพระสงฆ์ย้ายเข้ามาใหม่ย้ายมาที่วัดบ้านก้านเหลืองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าอาวาสแล้วยังมีพฤติกรรมชอบดื่มแอลกอฮอล์จนเมาเจ้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบก็พบว่ามีพระรูปหนึ่งจริงๆค่ะชื่อพระอาทิตย์อรุโณนั่งเมาอยู่ภายในกุฏิจึงเรียกมาสอบถามว่าท่านเมาไหมแต่พระอาทิตย์เนี่ยไม่ยอมรับว่าตัวเองเมาจึงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์มาเป่าผลปรากฏออกมาชัดเจนเมาค่ะสุดท้ายพระอาทิตย์ก็ยอมจำนนยอมรับว่าดื่มสุรามาจริงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำไปลาสิกขากับเจ้าคณะตำบลวัดหมากเขียบนะคะแต่ขณะที่กำลังจะให้พระอาทิตย์ท่องบทสวดลาสิกขานั้นปรากฏว่าพระอาทิตย์จำบทสวดอะไรไม่ได้เลยค่ะพี่บ๊อบไม่ได้เลยไม่มีสตินึกอะไรไม่ออกเลย
ครับ นี่หันมาขอที่พึ่งด้านหลังหน่อย
ต้องหันมาขอความช่วยเหลือขอตัวช่วยหน่อยสุดท้ายเจ้าหน้าที่
ครับ
ที่นำมาค่ะ
ฮะ
เจ้าหน้าที่นั่นแหละค่ะเป็นคนอาสานำท่องบทสวดลาสิกขาถึง3จบ จึงจะสึกได้สำเร็จก่อนที่จะนำตัวนายอาทิตย์ไปนอนพักที่ศาลาวัดก่อนเพื่อให้ส่างเมาให้มีสติแล้วเดี๋ยวจะติดต่อญาติมารับตัวกลับบ้านต่อไปค่ะ
โอ้โหสุราเมรยะมัชฌะปมาณถานี่
ค่ะ
ศีลข้อ5ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้พระอาทิตย์ลืมจำศีลข้อนี้ไปนะครับ